โอ้ ตังค์ก็ไม่มี เฮ้อหมวกกันน็อกก็ไม่มี ออกไปเดี๋ยวก็โดน จะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าปรับจะเอาเงินที่ไหนซื้อหมวกกันน็อก เฮ้อ
จอดกันครับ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  จอดครับจอดครับ
พี่
ดับเครื่องครับดับเครื่องครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
ผมเป็นตำรวจนะครับเอาทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกครับ
ผมไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเราจะไปไหนอ่ะ
ว่าจะไปหาของกินนะพี่
หมวกกันน็อกไม่ซื้อเหรอ
ไม่มีเงินซื้อหมวกกันน็อกครับ
แล้วทำไมไม่ซื้อ
ผมไม่มีตังค์จริงๆพี่
ไม่มีเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเราเอาตังค์ที่ไหนไปกินข้าวอ่ะ
ก็ไม่มีเหมือนกันครับ ว่าจะไปขอเขากินครับ
บ้านเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่แถวนี้ครับ
เราบ้านเรามีข้าวมีอะไรกินหรือเปล่า
ไม่มีครับพี่
ไม่มีเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไหนเดี๋ยวพาพี่ไปดูบ้านหน่อยนะเดี๋ยวเผื่อมีอะไรให้พี่ช่วยเหลือ
ได้ครับ
จะได้ช่วยเหลือกันไปนะ
ครับครับพี่ ได้ครับ
โอเคนะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวพาพี่ไปนะ
ครับครับ
ไป ไปจอดตรงไหนเราเด้อ นี่บ้านที่อาศัยเหรอครับ
ใช่ครับพี่
แล้วเรานอนตรงไหนอ่ะ
ตอนตรงแถวๆนี้ครับ
โอ้โหย ไม่มีงูไม่มีอะไรเหรอมากัดตอนกลางคืน
มีครับ แต่ว่าก็ไล่บางครับ
แล้วเราอยู่ไงเนี่ย
ก็อยู่แบบนี้แหละพี่
โอเคงั้นเอางี้ งั้นพี่ จะไม่เขียนใบสั่งนะโอเคไหม
ครับผม ครับขอบคุณครับ
พี่จะไม่เขียนใบสั่งนะ
ครับพี่
เดี๋ยวพี่จะไปเอาหมวกกันน็อกมาให้พอดีพี่มีหมวกกันน็อกพี่จะเอามาแจกนะช่วยเหลือกันไปนะ
ได้ครับ ครับผม ครับ
เดี๋ยวส่วนพวกเรื่องค่าข้าวหรือว่าสถานที่ต่างๆเดี๋ยวพี่ประสานงานกับ หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องมาให้นะโอเคไหม
ครับผม ครับ
โอเคนะรอนี่นะแป๊บนึงนะ
ครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่
ครับผม
หมวกกันน็อก พี่เอาให้นะ
ครับ
ใส่ด้วยนะไปไหนมาไหนทีนี้
ครับผม
โอเคไหม
โอเคครับ
ระวัง save ตัวเองด้วยส่วนเรื่องต่างๆเดี๋ยวพี่ติดต่อเขาไม่ช่วยเหลือนะ
ได้ครับ
โอเคไหม
ครับผม
โอเคนะไปไหนมาไหนใส่นะทีนี้
ครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับ